สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกับเราที่ช่องรวมแนวทางหวยเด็ดๆ ช่องที่จะพาทุกท่านไปเกาะติดข่าวสารเกี่ยวกับเลขเด็ดเลขดังทั้งหลาย ทั้งในประเทศและนอกประเทศ และวันนี้เราจะมาแนะนำแนวทางเลขเด็ดรายวันกันนะครับ โดยเลขเด็ดรายวันครั้งนี้จะเป็นของหวยพม่า 2D ที่มีทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายจันทร์ถึงศุกร์ และในวันนี้จะมีเลขเด็ดตัวไหนบ้าง ไปวิเคราะห์กันได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มาเจอกันในช่วงเวลาเดิม เราจะมาแบ่งปันแนวทางหวยพม่า 2D กันอีกเช่นเคยโดยวันนี้จะเป็นรอบของวันที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งช่วงเที่ยงและช่วงบ่ายนะครับ และเช่นเคยเราขอแจ้งผลรางวัลในงวดก่อนหน้านี้ ในรอบวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดยผลหวยพม่า 2D ในรอบวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคมในช่วงเที่ยงได้แก่ ห้าหนึ่ง และช่วงบ่ายได้แก่ สี่เก้า คราวนี้มาดูแนวทางประจำวันนี้กันครับ โดยเลขเด่นประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคมนี้ได้แก่ สาม และ เก้า แบ่งเป็นเลขเด่นตัวหลักคือ สาม เลขเด่นตัวรองคือ เก้า และยังมีเลขเน้น สอง ตัวที่น่าสนใจได้แก่สามเก้า สามแปด สามเจ็ด สามสอง สามห้า เก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด และ เก้าแปด ครับ อีกทั้งยังมีเลขกันหลุดเพิ่มขึ้นมาอีก สี่ ชุดได้แก่ หนึ่งห้า สองสาม เจ็ดศูนย์ และ หกสี่ และทั้งหมดนี้คือแนวทางหวยพม่า 2D ประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งช่วงเที่ยงและช่วงบ่าย โดยที่ใครสนใจในแนวทางชุดนี้ ก็สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจในการเสี่ยงโชคได้เลยครับ ทางนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจและวิจารณญาณของทุกท่านในการเลือกเสี่ยงโชคด้วยนะครับ ขอให้มีสติติดอยู่กับตัวและสตางค์ติดอยู่กับกระเป๋าเสมอ ส่วนในวันนี้ทางพวกเราทีมงานรวมแนวทางหวยเด็ดๆก็ขอตัวลาไปก่อนครับ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางหวยเด็ดๆในครั้งต่อไป วันนี้ถึงเวลาขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันในครั้งถัดไปนะครับ